คือเราเนี่ยเห็นคอนเทนต์เยอะมากใน TikTok จะเป็นคอนเทนต์แบบขายเลย ถามว่าดีไหมมันก็ดี แต่สิ่งที่มันจะทำให้คอนเทนต์ของเรามีคุณค่าเนี่ยค่ะคือเราสามารถส่งต่อประโยชน์หรือว่าส่งต่อบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่นได้ที่ไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียว เราก็เลยอยากให้คนบ้านนอกนะคะมี skill นี้ สวัสดีทุกคนนะคะ เราชื่อเนสปัจจุบันนะคะ เราทำงานเป็น content creator อยู่ที่บริษัทหนึ่งในเชียงใหม่ บริษัทนี้นะคะจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับขายของนำเข้า เน้นขายออนไลน์เป็นหลัก เรานะคะได้สร้างยอดขายให้กับบริษัทต่อเดือน หนึ่ง ล้านถึง สี่ ล้านบาท ด้วยคอนเทนต์ของเรา เราก็เลยคิดว่าไอการที่เราทำคอนเทนต์อยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ มันน่าจะสามารถส่งต่อ skill เนี้ยให้กับใครสักคนหนึ่งได้ มันเลยเกิดขึ้นมาเป็นช่องคอนเทนต์บ้านนอกของเรา ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมเราถึงอยากสอนคนบ้านนอกทำคอนเทนต์ เราได้เห็นโอกาสของคนบ้านนอกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยจากการที่เราทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองนะคะ คือมันมีครั้งหนึ่งเว้ย ตอนนั้นอะเราจะรีวิวสปริงเกอร์ แต่สถานที่ที่อยู่ใกล้ออฟฟิศเราอะค่ะ มันไม่มีที่ไหนที่เหมาะสำหรับจะถ่ายสปริงเกอร์เลย มันจะต้องใช้พื้นที่กว้างมาก เป็นก็คือพื้นที่สวน แล้วก็เราต้องการใช้ปั๊มน้ำ เรานะคะไปไล่โพสต์ Facebook ไปตามหาว่า เอ้ย ใครมีพื้นที่สวนให้เช่าบ้าง แต่ไม่มีเลยค่ะ แต่พอเราไปดูใน YouTube เนี่ย เราเห็นลุงๆก็ใช้กันนะ เขาก็ใช้ในสวน มี footage เยอะแยะมากมาย แต่เราอ่ะคนที่ทำคอนเทนต์น่ะไม่สามารถหาสถานที่นั้นได้ ไม่สามารถมี footage แบบนั้นได้ เราก็เลยคิดว่าโอ้โห ถ้ากูมีสวนแบบนี้นะ ถ่าย footage ขายแม่งอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะ คนบ้านนอกเราอะค่ะ มีทรัพยากร มีสถานที่ที่แบบคนในเมืองอ่ะ ต้องการอยากได้ footage อยากได้คอนเทนต์จากสิ่งสิ่งนี้อยู่ พอเราเห็นโอกาสตรงเนี้ย เราก็เลยอยากจะเอา skill ของเราที่มีอยู่อะค่ะ ที่เราทำงานเกี่ยวกับ content creator ขายของมาเนี่ยประมาณ สามสี่ ปีเนี่ย เอามาส่งต่อให้กับคนบ้านนอกได้เรียนรู้ ได้ลองเอาไปทำตามแบบฟรีๆเลย มาเรียนรู้กับเราได้ในช่องนี้ได้เลยนะ ถ่ายไม่ยากหรอก เพราะว่าตอนนี้มันไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์อะไรมากนะ เวลาที่เราตัดต่อถ่ายรีวิวสินค้านะคะ แค่คุณรีวิวมันออกมาด้วยความจริงใจนะ ใช้ดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็บอกว่าเออไม่ดีเพราะอะไร แล้วมันควรใช้แบบไหนล่ะถึงจะโอเค คือการถ่ายนะคะไม่ยากเลย มันจะยากตรงวิธีคิดแล้วก็วิธีการสื่อสาร เราจะไม่ได้มาสอนเทคนิคอะไรเกี่ยวกับการตัดต่อหรือว่าอะไรมากมายนะคะ ตัดต่อเนี่ยอาจจะต้องไปเรียนรู้เอา แต่ช่องของเราเนี่ยค่ะ เราจะเน้นสอนเรื่องการคิด เทคนิค การสื่อสาร ทำยังไงให้ลูกค้าของเราเนี่ยเชื่อใจเรา เรามาพูดตรงนี้เนี่ยเราอยากให้เขาได้สิ่งที่ดีๆกลับไปใช้งานจริงๆนะ เอาไปต่อยอดทำสวนเขาได้ เอาไปใช้งานที่บ้าน ไม่ต้องจ้างช่าง ไม่ต้องเสียเงินเยอะ แล้วนอกจากอุปกรณ์สวนนะคะ บริษัทของเราก็ยังทำเป็นพวกอุปกรณ์ช่าง แล้วก็มีเครื่องครัวด้วย ก็เนี่ยค่ะ เราได้จับหลายอย่างมากเลยนะสินค้า เราเนี่ยจะเป็นคนที่ดึงจุดขายสินค้าออกมาได้ได้เร็ว ก็ได้จะเป็นข้อดีของเราอะค่ะ ที่สามารถดึงจุดขายของสินค้าออกมาได้เร็ว แล้วก็วิเคราะห์แบบแป๊บเดียว ขอแค่เรารู้ว่าลูกค้าเป็นใคร ถ้าเรารู้ว่าลูกค้าเป็นใครเนี่ย เราจะสามารถสื่อสารออกมาได้เลย โอเค มาพูดถึงโอกาสเสร็จแล้ว เราจะมาพูดถึงปัญหา แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เข้าถึงโลกออนไลน์ แล้วมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาดู YouTube แบบนี้ คือมันไม่ได้เยอะอะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนบ้านนอกเนี่ยค่ะได้เรียนรู้ skill การทำคอนเทนต์จริงจังคอนเทนต์ขายแบบไม่ขายคอนเทนต์ที่อยากรีวิวอยากบอกต่อเพื่อนๆคือเราเนี่ยเห็นคอนเทนต์เยอะมากใน TikTok คือจะเป็นคอนเทนต์แบบขายเลยถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่สิ่งที่มันจะทำให้คอนเทนต์ของเรามีคุณค่าเนี่ยค่ะคือเราสามารถส่งต่อประโยชน์หรือว่าส่งต่อบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่นได้ที่ไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียว เราก็เลยอยากให้คนบ้านนอกนะคะมี skill นี้เพื่อที่ว่าเราเนี่ยอยู่บ้านนอกใช่ไหมอย่างน้อยค่ะเราทำคอนเทนต์เป็นพอเราเลิกจากงานไซส์ลำไยเราเรามาถ่ายคอนเทนต์สักวันละสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงใครมีเวลาไหนก็หนึ่งชั่วโมงฝึกทักษะฝึก skill นี้ถ่ายทอดวิถีชีวิตรีวิวสินค้าใกล้ๆตัวรีวิวสินค้าจริงๆที่เราใช้ให้กับคนอื่นได้เห็นเราบอกเลยนะคะว่ารายได้เนี่ยมันจะเข้ามาเรื่อยๆเอามาใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเก็บไว้เป็นเงินเก็บเงินออมได้เลยนะแล้วการทำคอนเทนต์เนี่ยค่ะเราอยากให้คุณเลือกทำคอนเทนต์จากสิ่งที่คุณชอบจริงๆตอนนี้อะสมมุติว่าปลูกสวนลำไยตอนนี้เรามีสวนลำไยสองไร่นะช่วงเมษาเนี่ยลำไยจะเริ่มออกดอกละพอเป็นดอกเนี่ยต้องรออีกกี่เดือนถึงลำไยจะออกมาเป็นผลพอเป็นผลเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วทำยังไงต่อเราเก็บเองไหมหรือว่ามีคนมาจ้างเก็บและหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาไปส่งที่ที่โกดังใช่ไหมเอาไปส่งเนี่ยได้เงินมาปุ๊บเราต้องหัก ใช้เก็บเท่าไหร่แล้วก็ส่วนหนึ่งเราต้องไปแบ่งซื้อปุ๋ยเพื่อรอลำไยฤดูกาลต่อไปพอหมดหน้าลำไยแล้วเราปลูกอะไรต่อคือแบบนี้ค่ะมันก็เป็นการแชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลดีๆนะคะให้กับคนบนโลกออนไลน์ได้เห็นแล้วแค่เราพูดแค่นี้เราก็อยากติดตามชีวิตของคุณแล้วว่าเป็นยังไงอันนี้คือเราแค่จินตนาการนะคะจินตนาการให้ฟังอันนี้คือต้องเป็นความชอบจริงๆนะคะ เป้าหมายของเราเลยนะคะก็คือ เราเนี่ยอยากจะทำคอนเทนต์ออกมาเพื่อให้คนบ้านนอกได้เรียนรู้ทักษะการทำคอนเทนต์ที่มาจากคนบ้านนอกจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่รวยไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จตอนนี้ก็มีบ้านก็ยังต้องจ่ายค่าบ้านอยู่ก็ยังเป็นพนักงานประจำอยู่มีเวลาว่างแค่เสาร์อาทิตย์ที่จะสามารถมาทำคอนเทนต์แบบนี้ได้ที่จะสามารถมาแชร์ความรู้แชร์เทคนิคแชร์ skill ของเราให้คนบ้านนอกเนี่ยได้เรียนรู้คือเราอะอยากจะทำให้การสอนทำคอนเทนต์ของเราเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนไม่ต้องเรียนจบปริญญาตรีไม่ต้องเรียนจบม หก ก็สามารถทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้านได้แล้วก็มีรายได้ให้กับครอบครัวขอแค่คุณเนี่ยมีมือถือเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนตัดคลิปออกมาง่ายๆก่อนลองทำสักสิบคลิปยี่สิบคลิปทำไปทำด้วยความตั้งใจนะคะไม่ใช่ทำแบบส่งๆนะทำแบบว่าเออเพราะว่าฉันอยากทำจริงๆเพราะว่าฉันอยากแชร์เรื่องนี้จริงๆอยากรีวิวตัวนี้จริงๆและเดี๋ยวรายละเอียดเทคนิคต่างๆวิธีคิดการออกแบบคอนเทนต์สินค้าอุปกรณ์เกษตรอุปกรณ์สวนอุปกรณ์ช่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงลึกรายละเอียดอีกทีนะคะในคลิปต่อไปคลิปนี้อยากจะแค่มาแนะนำตัวก่อนมาทำความรู้จักกันก่อนว่าเราเนี่ยเป็นใครและเรามีความคิดยังไงถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่บ้านนอกแล้วอยากหาค่าน้ำค่าไฟสร้างรายได้ให้กับตัวเองก็กดติดตามช่องเราไว้นะคะ